أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نرى نعم الله, نعم الله علينا، أما زلنا أما زلنا نخشى، أما زلنا نخشى، أما زلنا نحمد، أما زلنا أم نسينا أن عباد لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ครับก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ผมสลามอะลัยฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากคำถามแรกนะครับ
ครับครับ
ก็คืออ่าที่บ้านที่บ้านบางฟีดาวเนี่ย
ครับ
อ่ามีลักษณะการใช้ชีวิตเป็นยังไงฮะเหมือนนับถือศาสนาอิสลามอยู่แล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ขอเล่ากันเกิน
ก็ก็เป็นมุสลิมตั้งแต่ตั้งแต่เดิมนะฮะแต่แต่สิบปีหลังกับก่อนหน้านั้นจะไม่ไม่เหมือนกันคือก็คือสิบปีก่อนคือเป็นมุสลิมที่มุสลิมที่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับอัลลอฮ์หรือศาสนาไม่ได้มีการละหมาดไม่ได้มีอะไรแต่สิบปีกว่าหลังเนี่ยก็คือพอเราเปิดใจทั้งบ้านพร้อมๆกันก็ก็เป็นมุสลิมที่อัลฮัมดุลิลละห์ก็เดินตามวิธีของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ละหมาดครบนะครับบวชครบบวชซุนนะห์นะครับเอ่อพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีตามที่ที่อัลลอฮ์ให้ให้ให้ความรู้จากกุรอานมาครับก็ก็ก็ตามตามระบบ
อัลฮัมดุลิลละห์
อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
ครับ แล้วก็ขอถามชีวิตคืออ่าการเข้าวงการเป็นนักร้องครับ
ครับ
ช่วงนั้นมาเอ่อคือจุดเริ่มต้นนะครับ
ครับ
เข้าเข้าได้ยังไงครับ
จุดเริ่มต้นก็ผมแต่งเพลงแล้วก็คนก็ชอบแล้วก็ค่ายใหญ่ก็ชอบแล้วก็เรียกผมเข้าไปเซ็นสัญญาแล้วก็ก็ง่ายๆไม่มีอะไรอาจจะเริ่มจากการเล่นกลางคืนก่อนแต่ว่าไม่ใช่เพลงของตัวเองแต่ที่เข้ามาจริงๆก็คือเพราะว่า
เซ็นสัญญา
เพราะว่าเพลงที่เขียนไปครับ
ครับ แล้วก็มีเหตุการณ์อะไรหรือว่าอะไรที่มันพลิกผันใจเราให้แบบให้ให้มุ่งสู่เส้นทางที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็อัลลอฮ์เป็นเป็นแรงบันดาลใจนะอัลลอฮ์เป็นกำหนดของอัลลอฮ์ข้อแรกก่อนนะครับการที่เราจะเลือกใครให้เป็นมุสลิมนะครับเอ่อก็กำหนดจากอัลลอฮ์แล้วก็จากส่วนตัวถ้าในในส่วนของผมก็คือก็การสังเกตชีวิตนะครับเอ่อว่าว่าจริงๆมันความความความสุขที่แท้จริงคืออะไรเป้าหมายของชีวิตคืออะไรเกิดมาวัฏจักรของชีวิตมนุษย์คืออะไรคำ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 ถามเหล่านี้มันอยู่ในหัวผมนะฮะใครเป็นคนสร้างต้นไม้สร้างฟ้าสร้างเมฆสร้างดาวสร้างมันคำถามที่ตั้งขึ้นมาแล้วพอเริ่มหาคำตอบมันก็จะเจอเอ่อมันก็จะค้นเรื่อยๆจนไปเจออัลลอฮ์แล้วก็อืมมันก็เลยเข้าใจว่าจุด เป้าหมายของชีวิตคืออะไรนะพอพอเราเจอแล้วเราก็จะเข้าใจความหมายว่าเราความหมายของความหมายชีวิตซึ่งเราอธิบายว่าคืออะไรนะครับแล้วก็วัฏวัฏจักรของชีวิตมัน มันมีอะไรบ้างเราเราเกิดไปแล้วก็ตายหรือจบแค่นี้หรือ เกิด แล้วก็เกิดอีกบนโลกนี้เหมือนเหมือนคน คนที่เชื่อความเชื่อใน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 โลกนี้ในในประเทศนี้เขาเขาเชื่อกันอย่างนั้น หรือ ความเชื่อแบบคนส่วนใหญ่ในโลกนี้เขาเชื่อว่าเกิดไปก็ต้องลงนรกตกถูกตัดสินนะฮะคนส่วนใหญ่ก็คือผู้ที่เราได้ ได้ได้ส่งสารมานะครับก็ ก็รู้ความจริงนะครับเนื่องจากว่ากุรอานไม่มีไม่มีที่ติซึ่งผมเองพยายามหาที่ตินะครับเพราะว่า
แต่ไม่มี
แต่ไม่มีที่ติเพราะฉะนั้นมันทำให้ผมเชื่อว่าผมเดินถูกแล้ว นะฮะเวลาผมผมหาที่ติใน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 ความเชื่ออื่นๆเช่นเกิดแล้วเกิดวันโลกนี้อีกทีวนเวียนวนเวียนใครทำชั่วกลายเป็นหมาใหม่หมาเกิดมาเป็น แมลงกว่าจะเกิดมาเป็นคนคนใหม่อะไรมันผมว่ามันมันมีที่ติที่แบบ บกพร่องเยอะความเชื่อนะฮะ
ครับ
ก็ก็ทำให้ผมก็ตัดออกไปทีละอันทีละอันจนเจออิสลามแล้วก็ มันก็มันก็มันเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากคำถาม เยอะ
ครับ
ๆครับ
คำถาม
ครับ
สำคัญ
ก็
คำถามสำคัญกว่าคำตอบ
ใช่คำถามสำคัญคำตอบก็สำคัญเพราะว่าถ้าไม่เจอคำตอบก็เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษ blind faith blind faith คือศรัทธาตาบอด
อือฮึ
อันนี้อันนี้เราไปไม่รอด สักพักเรือล่ม หลายๆคนไม่ไม่เข้าใจว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งในสามสามในหนึ่ง เหมือนบางความเชื่อก็จะ blind faith หากถามคำถามนี้ไม่มีใครตอบได้ ก็ต้องเชื่อศรัทธาเขาไว้อย่างนี้ถามนะแต่พอพอไม่มีคำตอบ ก็ยอมรับมัน ไม่ได้อิสลามถามต้องตอบได้
อือฮึ
ถ้าอยู่บนดุนยานี้นะแต่ถ้าถามเรื่องอาคิเราะห์หรืออะไรหรือ สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างนั้นต้องศรัทธา
อัลลอฮุอาลัม
อ่านะต้องศรัทธาเพราะว่าสวรรค์เป็นยังไงเราไม่รู้อะไรเงี้ยต้องศรัทธาแล้วเราก็บอกถ้าอยากรู้เราก็บอกเราก็ เราก็ชื่นใจกับมันแค่นั้นเองครับ
ก็ขอถามตอนที่เป็นนักร้องครับมีรู้สึกมีความสุขกับกับการร้องเพลงไหมครับ
ครับ เอ่อผมเป็นมาประมาณสิบห้า สิบหกปี มีความสุขประมาณปีสองปีแรกนอกนั้นไม่เคยมีความสุขเลยเพราะว่ามันเป็นอาชีพละทุกอย่างพอมันอาจจะเริ่มตอนแรกเริ่มอาจจะเริ่มจาก ความชอบนะฮะแต่พอเป็นอาชีพแล้วมันก็มีแรงกดดันหลายๆอย่างซึ่ง พอทุกอย่างเป็นอาชีพ มันก็มันก็ไม่สนุกนะหวังว่าเขาไม่รู้จะเข้าใจหรือเปล่าพอมันเป็นมีคน คาดหวังเยอะ ลูกค้าก็รอสัญญาก็มีห้องอัดก็มีค่าใช้จ่ายมันต้องทำให้ตรงเวลาไม่งั้นค่าใช้จ่ายเยอะมันก็กลายเป็นความเครียดแทนมันก็เลยไม่ค่อยสนุกแล้ว
เป็นพันธะพันธสัญญา
อืมแบกเอาไว้
ครับ
ก็เหมือนทุกอาชีพแหละครับ
แล้วก็ขอถาม ตอนที่หลังๆเนี่ยที่ที่ที่เริ่มเราเริ่มเข้าใจสัจธรรมขึ้น แล้วก็คือยังไม่ได้ออกมาจากทางนั้นโดยสิ้นเชิงฮะ
ครับ
มันจะต้องมีปัญหาใช่ไหมปัญหากับเพื่อนร่วมวง ปัญหากับต้นสังกัดอะไรเงี้ย มีปัญหาอะไรบ้างฮะช่วงนั้น
ต้นสังกัดไม่มีเพื่อนเพื่อนร่วมวงจริงก็ไม่มี จนกระทั่งผมไม่ไม่เล่นไม่เล่นผับเพราะจริงๆผมว่าผมไม่ได้ค่อยๆเปลี่ยนผมเปลี่ยนค่อนข้างจะ พลิกอย่างนี้เลยแต่มันเป็นมาสิบปีแล้วแต่ว่าสิ่งที่มัน
อืม
มันมันมันเลิกไม่ได้คือหนึ่งสัญญาที่มีเลิกเล่นไปเลยไม่ได้แต่นอกนั้นทุกอย่างผมผมทำอยู่โดยที่ไม่มีใครรู้หมายถึงคนวงอย่างอย่างเราไม่รู้คนที่นอกวงการไม่รู้แต่คนข้างในวงการเขาจะรู้ว่าผม หนึ่งไม่ไม่เคยเข้างานสังคมเลยเชิญไปก็ไม่ไปผู้ใหญ่เชิญไปก็ไม่ไป นะครับเพื่อนไปไหนเที่ยวกันผมไม่เที่ยว นะครับ ไม่ไม่ไม่เล่นยาไม่สูบบุหรี่นะครับเอ่อละหมาดไม่ว่าจะเล่นที่ไหนในในเมืองไทยผมก็ละหมาดครบบวช ทุกอย่างทำหมดอยู่แล้วคือผมพลิกก็พลิกเลยทีเดียวแต่อย่างบางอย่างเช่นมีสัญญาผมทำไม่ได้ถ้าจะเลิกเลย มันก็จะเป็นเรื่อง
อืมมันก็เป็นเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรหลายอย่าง
นะฮะมัน มันก็ อ่ามันก็เป็นกฎหมายเป็นหลายๆอย่างอันนี้ก็ก็ก็หวังว่าแล้วเขาคงเข้าใจเพราะผมไม่มีปัญญาที่จะ โดนฟ้องทีเจ็ดแปดสิบล้านแล้วผมมันต้องมานั่ง มันไม่ได้อะเข้าใจไหมฮะแล้วก็ ไอสิ่งที่ทำได้เช่นวันดีคืนดีผมก็ไม่เล่นผับได้ไม่ได้ผมผมมันไม่ได้ใช่ไหมฮะก็ตรงนั้นก็อาจจะมีเรื่องกับกับกลุ่มกลุ่มวงนั้นไปก็ไม่เป็นไรก็ก็ก็มีอีกวงหนึ่งต่อซึ่งเขาไม่มีปัญหาตรงนี้ก็เล่นงานกลางแจ้งที่ผมคุมได้ไม่ให้มีสปอนเซอร์เกี่ยวกับเหล้าไม่อะไรอะไรแต่ไม่อะไรก็ตัดตัดตัดจนเหลือแบบ เหลือแค่การเล่นละที่มันผิดอยู่ จนในที่สุดเขาก็ วงเองก็บอกพี่เลิกไปไม่ไปพบผมไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ผมว่าพี่สมควรที่จะเลิกแล้วก็ไปตามทางที่พี่ชอบ อันนี้ผมก็เขาสปิริตเขาดีเข้าใจเพราะผมเดาว่าเขาทุกทุกวี่ทุกวัน
คือคือเข้าใจ อ่าฮะ
แต่ว่าเขาเข้าใจว่าทำไมถึงทำคือเขาเชื่อว่าผมไม่ได้มี ผลประโยชน์แฝงคนอื่นอาจจะอาจจะไม่เชื่อคิดว่าโอ้ยอยากเป็นนักร้องเดี่ยวศิลปินเดี่ยวหาเรื่องเลิกอะไรเงี้ยแต่วงนี้เขาเขารู้เขาทำงานกันมาหลายปีก็ ก็บอกพี่เลิกกับพวกผมไม่ต้องห่วงหรอก เขาพอใจที่เป็นนี่ทุกวันนี้เขาโทรมาครับผมดู YouTube เขาผม ผมดีใจมากเลยทั้งนี้เขาไม่ใช่มุสลิม ก็ทำได้ละก็คือมันควรจะควรจะเป็นอย่างนั้นอินชาอัลลอฮ์เพราะเราก็ทำเพื่ออัลเลาะห์นะไม่มีอะไร
ช่วงช่วงนี้ก็คือละหมาดด้วยร้องเพลงไปด้วยถือศีลอดด้วยถูกปะฮะ
ก็สิบปีเป็นหลายปีแล้วแหละเป็นสิบปีแล้วล่ะ
อืม
ไม่ใช่เพิ่งจะทำ
แล้วมีอ่าประมาณกี่เดือนกี่ปีหรือว่ากี่เดือนที่ผ่านมาที่ที่เราออกแบบพลิกออกมาเลยฮะออกจากวงการเพลงเลยอะ
ก็ประมาณจริงๆแล้วผมเริ่มเริ่มเลิกไม่ไม่รับงานมาเกือบปีสองปีแล้วแต่ว่าแต่ว่าที่ออกมาได้แล้วมาเริ่มทำงานดะวะเลยก็คืองาน ทางศาสนาเลยก็ประมาณไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพราะหมดหมดสัญญาก็ก็ทีนี้ผมก็ไม่ไม่ไม่อามานะทุกคนก็ครบถ้วนแล้วผมทำตามสัญญาทุกอย่างแล้วหมดสัญญาผมก็ทำสิ่งที่ผมอยากทำได้เต็มที่โดยไม่มีข้อแม้ไม่มีอะไรผูกมัด
แล้วก็ ก็จะถึงเดือนรอมฎอนนะฮะ
ครับ
ก็อยากให้ ฝากอะไรกับเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องรอมฎอนอะไรเงี้ยครับ
ครับผมก็สำหรับเดือนเดือนรอมฎอนนี้นะฮะก็เป็นเดือนแห่งผลประโยชน์นะครับเอ่อมากมายเอ่ออย่าอย่าอย่าพลาดนะฮะเราพลาดเนี่ยมันมันมัน เหมือนอยู่ๆเราจะให้ประมาณ ล้าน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 บาทเนี่ยเราไม่เอานะผมว่ามัน มีแต่คนโง่เท่านั้นที่ไม่เอานะก็คือเอ่อกอบโกยซะบวชแต่บวชซะนี่คือวาญิบอยู่แล้วนะครับต้องทำนะครับแต่ว่าเรื่องการละหมาดเอ้ยกลางคืนนะครับเอ่อ ตะฮัจญุดได้ก็ตะฮัจญุดหรือหรือเอ่อ อย่างน้อยไปตะเราะเวียห์ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับแล้วก็อ่านกุรอานให้มากนะครับ วันละรอบวันละเอ้ยวันละยุสก็ยังดีเดือนหนึ่งให้มันได้สักรอบหนึ่งได้ผลบุญนะครับเอ่อทุกอย่างมัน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 ถูกมันถูกขยายหมดในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความเมตตานะครับเราเราให้หมดแล้วก็เอ่อมีในไลลาตุลกอดร์อีก ที่เราให้ เท่ากับแปดสิบเจ็ดเดือนถ้าจำไม่ผิดหรือแปดสิบสามเดือนแปดสิบเจ็ดเดือนมั้ง เอ่อแปดสิบเจ็ดใช่ไหมแปดสิบเจ็ดเดือนแห่งผลบุญซึ่งชาตินี้ก็ทำไม่ได้ถ้าเราถ้าเราปุ้งตรงวันพอดีเนี่ยผลบุญขนาดนั้นนะมันมันพลาดไม่ได้อาจจะยังไม่เห็นใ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 นดุนยานี้แต่มันจะกลายเป็นวัตถุในพอเราสิ้นลมมันกลายเป็นวัตถุมันกลายจะเป็นจับต้องได้เพราะฉะนั้น
นะฮะ
ใครที่พลาดนี่น่าเสียดายมากนะครับแล้วเราให้ทุกๆปีปีละครั้งปีละครั้งมันมันมหาศาลมาก เอ่อเอ่อท่านนบีเอง มีโอกาสได้บวชกี่ปีเอง ก็ก็ไม่มากเท่าไหร่พอได้รับการเป็นนบีตั้งแต่อายุสี่สิบหลังนั้นก็มีการบวช นะอย่างเราหนุ่มๆเนี่ยคิดดูดิตั้งแต่สิบแปดหรือตั้งแต่สิบห้าบวชไปอายุให้ถึงได้แปดสิบอ่ะ เราได้หมดแล้วสักกี่ปีอ่ะ
ตาย อ่าฮะ
มันได้เยอะนะ
ครับ
มันแบบท่านนบียัง ตั้งแต่สี่สิบแล้วก็กว่าจะกำหนดรอมฎอนกำหนดการบวชมันมีอีกนะคิดดูดิซอฮาบะห์กว่าจะได้ทำบางคนแก่แล้วเงี้ยแต่เราเราให้แบบว่าโอ้โห
วัยรุ่น
กัก เก็บเงินยาวเลยนะเนี่ยใช่ไหมฮะคือไปพลาดได้ยังไงใช่ไหมฮะก็ก็ก็เตือน
ครับ
บางอย่างเรามองไม่เห็นในดุนยานี้ แต่ทุกคนต้องไปถึงอาคิเราะห์ไม่มีใครไม่ไปอาคิเราะห์จำไว้อย่างจะจะเปรี้ยวขนาดไหนน้องๆได้ไปอาคิเราะห์แน่นอนนะครับเปรี้ยวแค่ไหนก็แต่ได้ไปอาคิเราะห์แน่นอนเพราะฉะนั้นเก็บของดีไว้ไปอาคิเราะห์อย่าพลาดรอมฎอนนี้ครับ
ครับก็ขอ ขอบคุณบางฟิดดาวมากนะครับ
ครับ
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กุมุสลามะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
When you feel all alone in this world and there's nobody to count your tears, just remember, no matter where you are, Allah knows. Allah knows. When you're carrying a monster load and you wonder how far you can go, with every step on that road that you take, Allah knows. Allah knows.